โรคเสพติดการช่วยตัวเองมีไหมครับ อันนี้ไม่ทะลึ่งแต่จริงจังนะครับ ก็โรคเสพติดการช่วยตัวเองนะครับ ยังไม่ได้บัญญัติอยู่ในตำราทางจิตเวชนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นพฤติกรรมอันหนึ่งที่มนุษย์เราเสพติดได้เหมือนช้อปปิ้ง เหมือนติดมือถืออะไรเงี้ยนะครับ นิยามของโรคเสพติดก็คือว่ามันเป็นพฤติกรรมอันหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหากับเรา แต่เราหยุดจะทำอันนั้นไม่ได้นะครับ ปัญหาก็คืออะไรปัญหาการทำงาน การเรียน ความสัมพันธ์กับคนอื่น บางทีช่วยตัวเองเยอะๆก็รู้สึกละอายใจนะครับ แต่มันหยุดไม่ได้ นะครับ อาการที่พอจะนึกออกนะครับ มีประมาณ หก ข้อนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือว่าคุณช่วยตัวเองเยอะจนมันรบกวนเวลาของการทำงาน หรือคุณช่วยตัวเองจนแบบไปช่วยในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม เช่นที่ทำงานนี่นะครับ อย่างที่สองนะครับ คุณช่วยตัวเองเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เครียด หรือการใช้การช่วยตัวเองเป็นเพื่อการจัดการอารมณ์อะไรบางอย่างนะครับ อย่างที่สาม คุณช่วยตัวเองจนเป็นแบบบาดแผลที่บริเวณอวัยวะเพศได้นะครับ อย่างที่สี่ก็คือว่าเวลาคุณไปมีเพศสัมพันธ์กับใครเนี่ย สุดท้ายคุณแบบเสร็จยากหรือว่าไม่เสร็จนะครับ ทำให้มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ได้ อย่างที่ห้าก็คือว่าจริงๆคุณรู้สึกละอายใจทุกครั้งที่คุณช่วยตัวเอง แต่มันหยุดไม่ได้นะครับ อย่างที่หกก็คือว่าคุณรู้แหละว่าพฤติกรรมนี้เป็นปัญหาและฉันเสพติดมากเลย เพราะว่าฉันแบบช่วยตัวเองเยอะ แต่ว่าคุณเลิกไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นหกข้อเท่าที่นึกออกเกี่ยวกับอาการของ โรคเสพติดการช่วยตัวเองนะครับ อย่างที่บอกไม่ได้มีตำราบัญญัติไว้ นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมานะครับ ก็โดยปกติแล้วไอ้การเสพติดการช่วยตัวเองเนี่ยมันก็รักษาเหมือนโรคเสพติดอื่นๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่ต่างไปก็คือว่ามันค่อนข้างสัมพันธ์กับ meaningless in life ก็คือว่ามัน กับกับความรู้สึกว่าเราไม่มีความหมายในชีวิตนะครับ เวลารักษาเนี่ยก็ต้องหาความหมายของชีวิตเราด้วยว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ยความหมายของเราคืออะไรนะครับ